เปิ่นฮื้อกักตัวสิบสี่วันนะบ่ฮื้อมาซุมเลยนะตัวต้องอยู่บ้านตัว
ก่อนนี่ก็นี่นี่ก็นี่ มันเกี่ยวหรอก
บ่เกี่ยวได้จะได้ตัวต้องรับผิดชอบต่อสังคมแม่นก่อปี้
พวกเขาเหล่านี้คือหน่วยที่เล็กที่สุดของระบบสาธารณสุข แต่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม กำลังทำหน้าที่เสมือนกองทัพมดอันทรงพลัง สามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ รวดเร็ว และเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ การเป็นอาสาสมัครไม่ใช่งานประจำที่มีรายได้สูง แต่มาจากจิตอาสาที่ต้องการสร้างชุมชนที่อบอุ่น ดูแลกันได้อย่างเข้มแข็ง หลายคนแบ่งเวลาจากงานประจำมาทำหน้าที่นี้ ทั้งการให้ความรู้ สำรวจข้อมูลสุขภาพชุมชน เพื่อส่งต่อให้ถึงมือพยาบาลและหมอ ใช้เป็นฐานข้อมูล เพื่อวางแผนงานสุขภาพได้อย่างรอบด้าน ตรงเป้าหมาย รวมทั้งการลงไปดูแลคนป่วยด้วยตัวเองทุกสัปดาห์ นี่คืองานช่วงเวลาปกติ แต่ในช่วงโควิด สิบเก้า พวกเขายิ่งต้องทำงานหนักและเสี่ยงขึ้น นี่คือการสร้างระบบสุขภาพที่เริ่มต้นจากชุมชน โดยชุมชน เพื่อชุมชน ทำให้ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย และทุกครัวเรือนในประเทศไทย สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม ไม่ว่าในยามปกติและในยามภาวะวิกฤต ปัจจุบันประเทศไทยมีอสมที่ครอบคลุมทุกชุมชนทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น คน โดยอสมหนึ่งคนสามารถดูแลประชาชนเฉลี่ยได้ สิบห้าถึงยี่สิบ หลังคาเรือน ความสำเร็จอสมไม่ได้สร้างขึ้นได้ในวันเดียว แต่คือศักยภาพที่เกิดการร่วมมือร่วมแรงของผู้คนหลายภาคส่วน ทั้งหน่วยงานรัฐ โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นผู้ดูแลโดยตรง การสนับสนุนผ่านนโยบายในระดับกระทรวงที่ช่วยให้มีความเตรียมพร้อม ทั้งด้านองค์ความรู้ เทคโนโลยี รวมไปถึงการได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า ที่มีการเพิ่มค่าตอบแทนอีก ห้าร้อย บาท ให้กับอสมทุกคนทั่วประเทศ เป็นเวลา เจ็ด เดือน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงที่ผ่านมา และนี่ก็คือบางเสี้ยวชีวิตของเหล่าบรรดานักรบชุดเทา ปราการหน้าด่านสุขภาพที่ทำให้ประเทศไทยสามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือวิกฤตอื่นที่อาจมาจากเชื้อโรคตัวใหม่ในอนาคตข้างหน้าก็ตาม
ขอให้อสมทุกคนสู้ๆเจ้า
ประเทศไทยของเราได้รับการชื่นชมจากทั่วโลก ก็เพราะการทำงานของพวกเราพี่น้องอสมค่ะ